ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคน ก็เช่นเคยวันนี้ เรามีเกมที่ผมเคยโพสต์ไปเมื่อก่อนหน้านี้นานมากแล้ว One Late Night ภาคนี้จะเป็นชื่อภาคว่า Dead Line ก็มีเรื่องราวที่ให้เราสวมบทบาทเป็นผู้ชายที่ทำงานในบริษัทเดียวกัน อยู่แผนกอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำไม่ได้
Shadows envelop my body. Darkness is shrouding the deepest corners of my soul.
อ่า
Feelings of both sorrow and peace overwhelm my mind.
อ่าฮะ
I want to get out,
อ่าฮะ
but I do not know from where. It feels like I am falling into a black and endless expanse. I do not seem to remember my name, but I do know that I am needed somewhere, and that I need to get back to this place.
อ๋อ
But before my apprehensions could take over, the empty void around me is filled by a white light. At that moment, I realized I had one last purpose in this world, and that my final page has yet to be written.
ก็ไม่รู้นะครับว่าข้อความตะกี้เป็นใครพูด นี่นะครับคนที่เราสวมบทบาท Engine มาแบบโอ้รูดการ์ด แต่ไม่มีการ์ด ใช้เล็บรูดเลย
I can't believe this couldn't wait until the morning.
เกมนี้ จะออก มา เกมนี้จะออกมาเป็น Demo นะครับ
I haven't had a full night's sleep for days.
ให้ ที่เป็น Developer เล่นให้เราดู
<sighs> Let's get this over with.
โอเค ไม่ได้นอนทั้งวัน แล้วมาทำงานตอนนี้เนี่ยนะ ก็ดูมีเขาคล้ายเดิมจากภาคก่อนพอสมควรนะครับ อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่ง คือจะเพิ่ม area จากภาคที่แล้ว ภาคที่แล้วผมจำไม่ได้ว่าเป็นชั้นไหนนะ แต่อันนี้มันจะมีแบบจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นบน จริงๆผมไม่คิดนะครับว่าเกมนี้จะทำภาคต่อออกมาอีกแบบนี้ แต่ก็ ก็ ก็สมหวังนะครับ The Devils เออ ข้อความยาวพอสมควร ก็แปลกันเอาเองนะครับ ผู้ชายคนนี้นี่ยัง ยังไม่รู้เรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นกับออฟฟิศในภาคก่อนนะครับ มาแบบ innocent สุดๆ กดลิฟต์ได้ด้วย ชั้นสาม ก็ย้ำนะครับว่าอันนี้ผมไม่ได้เล่นเอง แต่เป็น Developer ของเกมเล่นให้เราดูนะครับ เป็น Demo spoil นิดๆคร่าวๆ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ให้อีกทีแล้วกัน หรือไม่ก็พิมพ์ชื่อเกมไปเลยว่า One Late Night แล้วก็พิมพ์ตามด้วยว่าเป็นภาค Dead Line จะมีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆให้เราดู ตอนนี้ตัวเกมจริงๆยังไม่ออกนะครับ ส่วนสัญลักษณ์ที่เห็นนี่ Black Curtain Studio เป็นชื่อของผู้พัฒนาเกม เกมนี้ ก็ไม่รู้ว่าแปะไว้ตรงนี้ทำไม โหลดการ์ด ซึ่งไม่มีการ์ดบรรยากาศก็เขาเดิมๆเลย ก็ผู้เล่นเหมือนจะพยายามมองซ้ายมองขวา เหมือนกับว่าเขาอยากให้เราเห็นนะครับว่ามันมีอะไรพัฒนาไปบ้างในจากจากภาคก่อนหน้านี้ อ่านไม่ออกเลย Project Report New Deadline Login คอมพิวเตอร์เหมือนจะดูดีกว่าภาคก่อนเยอะเลยนะครับ ภาคก่อนนี้จะเป็นหน้าดอดำๆ Discarded Discard Project Report เอ่มผมเองก็ไม่ค่อยแข็งแรงอังกฤษเท่าไหร่นะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับแหมมันก็กระตุกพอสมควรนะ ผมไม่รู้ว่า Developer คนนี้เขาใช้คอมรุ่นไหน ทำไมกันถึงได้กระตุกขนาดนี้ เหมือนยังไม่มีอะไร ผมไปอ่านมาครับว่า ตอนเล่นเกมนี้มันต้องกินกาแฟด้วยเพื่อเพิ่มพลัง ในภาคก่อนนี่เหมือนกับว่า ไม่มีอะไร ถือแก้วกาแฟเฉยๆ แต่นี่ก็คือแบบ มันจะมีแบบแก้ง่วงแก้อะไรด้วย
Was that a scream? Surely I couldn't have imagined it.
เสียงที่คุ้นเคยกันดีครับ เหมือนกับว่าเหตุการณ์จะต่อเนื่องกันพอสมควรนะฮะ ตอนแรกผมเข้าใจว่าคนนี้เป็นคนที่จะมารับ ตัวละครในภาคก่อนกลับบ้าน แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่นะ เพราะเขาไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ลงมาชั้นสองแล้ว ชั้นนี้เว็บคอม ก็ คุ้นเคยกันดีครับ เป็นแผนก ที่เราเล่นในภาคก่อน เว็บคอม ไม่รูดการ์ดแล้วเหรอ Developer นี่ มองซ้ายมองขวาเยอะไปหรือเปล่า อ๋อ
It looks like something has been burnt on the floor in there.
อ่า มีอะไรใหม่
The lights are on, but I see no one in there.
ๆชัดเจนนะฮะ เป็นออฟฟิศเดิมที่คุ้นเคยกันดี แอปเปิลกับกล้วย ห้องนี้ ใช่เลย ครับ ก็คง จบเพียงเท่านี้ครับ